ทำไมเราต้องตัดแว่นกับผู้เชี่ยวชาญ เคยถามคำถามนี้กับตัวเองกันบ้างไหมคะ ว่าเวลาที่เราจะตัดแว่นสักตัวหนึ่งทำไมต้องตัดกับผู้เชี่ยวชาญ หรือตัดกับคุณหมอ ซื้อแว่นตามท้องตลาด หรือว่าสั่งออนไลน์ แล้วมันแตกต่างกันอย่างไร ลองฟังคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจดูนะคะ เพราะการมองเห็นอย่างมีประสิทธิภาพทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้นทำให้ชีวิตของคุณและคนที่คุณรักปลอดภัย เรียนรู้ให้ดีขึ้น จดจำให้ไวขึ้น เหนื่อยล้าให้น้อยลง เพราะไม่ต้องพยายามจ้องมองให้ปวดหัว เราใช้ชีวิตอย่างสนุกและการมองเห็นที่คมชัดทำให้เรามองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้อย่างไม่สิ้นสุด เลนส์สายตาไม่ได้เหมือนกันหมดนะคะ ไม่ใช่จะตัดแว่นที่ไหน แล้วจะตอบโจทย์ปัญหาสายตาของคุณได้ ถ้าสายตาของคนเรามีความเฉพาะเจาะจงของแต่ละบุคคล ไม่แตกต่างจากเซตเสื้อผ้าที่คุณใส่เลยค่ะ ต้องพอดีที่สุดเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ถ้าอยากรู้เรื่องปัญหาสายตาสอบถามมาที่เพจหมอแว่นตาสาขาเทียนดัดได้เลยนะคะ